ท่านผู้ชมเห็นว่าแบบนี้เห็นว่าวิ่งไม่ได้นะไม่ใช่นะนี่จะวิ่งจะวิ่งให้ดูนะครับท่านผู้ชม วงแคบนะ เรียกวงแคบแต่ถ้าเป็นดินก็จะดันได้ ดันต้นไม้ดันกิ่งมงกิ่งไม้ได้หมดนะท่านผู้ชม สวัสดีครับทุกทุกท่านครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งกับพรรธน์พลคนรากหญ้าครับช่องดีมีสาระมีความรู้กับเกษตรกร ทางเลือกของเกษตรกรนะฮะทริปนี้ผมยังอยู่ที่บ้านตั้มพะแลนะฮะตำบลบ้านตั้มอำเภอเมือง จังหวัดลำพูนครับผมจะพาท่านผู้ชมมาชมรถไถดัดแปลงอีกหนึ่งคันนะฮะในหมู่บ้านนี้มีรถไถดัดแปลงสี่คันนะฮะสี่คันสี่สไตล์นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะไปพาท่านผู้ชมไปชมกันนะครับว่าสี่สไตล์สี่คันนั้นจะเป็นรูปร่างเป็นแบบไหนแต่หนึ่งคันเนี้ยมาจากทางภาคอีสานนะ แต่คันนี้ที่จะผมจะพาท่านผู้ชมไปชมกันนี้เป็นการผลิตเองนะฮะผลิตเองโดยช่างที่นี่ฮะเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปชมกันแต่ก่อนอื่นอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วยนะครับไปชมกันเลยครับ
One, two, three, come on!
โอ้นะครับท่านผู้ชมครับ อันนี้เป็นรถประดิษฐ์เอง อันนี้เคียงอย่างนี้พี่ เคียงตัดหญ้าเนาะ
น่าจะ
แค่ตัดหญ้า
เออประดิษฐ์เป็นเคียงตัดหญ้า ลากจูงก็ได้เนาะ
เออนี่นี่นี่มันยก
อ๋ออันนี้แปลงมาเมินยังครับเนี่ย
โอ้มันแพง
โอ้หมอโคตรขั้วมาก็จัดเมื่อแล้วเนาะ
หลายปีแล้วกะ
มาถึงปีแล้วฮะ
มาถึงปีอ๋อ อันนี้ เออตัวมูเล่นี่เป็นมาเพิ่มเป็นแอร์สเตอร์เนี่ยไว้ไว้เป็นไว้ย่างอย่างนี้
กับตัดหญ้า
ฮะอ๋อ
ตัดหญ้านี่
ว่าตัดหญ้านี่เป็นตัวนี้กะ
ครับเอาสายเอาสายพานนี่กล้องนี่
อ๋อแต่สเตอร์นี่ก็เข้าท่าดีนะเอาไปทำอย่างอื่นได้นะสเตอร์ตัวนี้นะ
โทรคนมาบ่อัน
เอ้า เอาไปเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อก็ได้นะ <laughs> ได้สเตอร์ตัวนี้นะ
เบอร์โทรโทรเจ้าของแกมาบ่
บ่เอาบ่ตั้งแต่
เออเออเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวโทรมาตรงนี้
โอ้โหโอ้โหถ้าท่านผู้ชมนี่ ทำเองใช้เองนะฮะนี่นี่แนวคิดนี่ฮะแนวคิดของเกษตรกรแนวคิดของชาวนาเลยฮะขี้เกียจเดินตามแล้วแล้วก็มาทำเป็นดัดแปลงเป็นนั่งขับอย่างเงี้ยสภาพแบบไหนก็ช่างมันแต่ว่าขอให้ไม่ต้องเดินตามก็พอแล้วนะฮะนี่ โอ้นี่โอ้โหถือว่าเป็นไอเดียที่ประดิษฐ์เองสร้างเองนะฮะ ดูเบาะเสียก่อนฮะเบาะมอเตอร์ไซค์ <laughs> ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
เออเปิดเปิดเปิดท้ายมาแล้ว
โอ้โห ผมเดี๋ยวนี่ สุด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 อยู่ตรงนี้ครับท่านผู้ชมนี่นี่นี่ไฮไลท์อยู่ตรงเนี้ยนี่ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ฮะ ดูซะข่าวหน่อย ประดิษฐ์จริงๆฮะ จักรยานครับวงล้อจักรยานนี่โอ้โห เดี๋ยววิธีการผมดูก่อนนะ ไม่มีไม่มีอันนี้ด้วย ไม่มีเอ่อ อะไรนะกระปุกพวงพวงมาลัยด้วยนี่มันใช้ระบบใช้แบบไหนระบบเนี่ยฮะ ฮะพี่พี่งา เป็น
มันมันมันล็อก
มันนักเหรอ
มันมันนักถ้ามันเดินตังมันนะ
อ๋อ
ที่มัน
จ้างหูเกียมาเนี่ยเนาะ
ดูฮะมีใบมีดด้านหน้าด้วยนะครับท่านผู้ชม ถึงแม้ว่าไม่มีไฮดรอลิกนะครับแต่ว่าสามารถที่จะดันหน้าได้ด้วยนี่ฮะขั้นตอนวิธีการอ่าตัวเชื่อมโยงที่สำหรับด้านหน้า ตัวนี้เป็นอ่าเป็นน็อตน็อตน็อตเฉยๆน็อตน็อตตัวนี้น่าจะเป็นตัวฟรีเนาะ แล้วก็เชื่อมโยงมานี่ นี่ตัวนี้นี่นี่นี่พี่งาลองทดสอบดู ลองทดสอบยกยกไหวก็แป้ก็มันต้องมันต้องขึ้นนั่งถ้าว่าเขายืนอยู่หลังอยู่ร่มพี่บ่ได้
ของของอะไร
เออพวงมาลัยสุดยอดฮะท่านผู้ชม
ไอ้ไงวะไข่หมอของอะไร
<laughs> นี่เลย
เขา
นี่แหละครับไทยประดิษฐ์ของแท้เลยเนี่ยของแท้ อันนั้นอันนั้นตัวล็อกอ๋อ
เนี่ยอ่าเนี่ยเนี่ย
อ๋ออันเนี้ยโอ้โหเขาท่าดินั่นเนี่ย
นะ ดันได้กี่ดันดี
ดี อย่างน้อยอย่างน้อยดีนี่ก็คือว่าเวลาเขาไปปั่นดินปั่นนานาเนาะมันมีมันมีกล่องขี้ดินอยู่กลางนาเนาะ เออเราสามารถดันลูไปได้เลยเนาะโอ้สุดยอด อ่า เนี่ยไอเดียของคนไทยครับท่านผู้ชม ตัดหญ้าได้ด้วยนะนี่เห็นไหมฮะ อันนี้ไอตัวอย่างนะอันนี้อันนี้เขาว่ายองไว้ไม่ได้ก็อ๋อ
เอ๊ะวางไว้ได้กัน
เดี๋ยว
อ๋อมันเป็นวางไว้ไม่ได้
งั้นมันได้เดี๋ยวมาหังเขาก็ได้
นี่นี่ตัวตัวยกผ่าน
ได้ล็อกล็อกมันล็อกไว้
นะ อ๋อเขาล็อกไว้กะ
ล็อกไว้หมดถ้ามัน
อ่านนั่นนั่นไว้เนี่ยมอไซค์ไว้ให้บ่ได้
เนี่ย
สูตรเขามีสูตรเขาแล้ว น่าจะมีตัวล็อกตัวนี้สักอย่างตรงนี้กะ ตัวนี้กะ
เราตัวเต็มหัว
นี่ก่อน
ไม่ใช่
ยำนี่ก่อนนี่ก่อน
ไม่ใช่อันนี้นี่นี่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
อ๋อตัวล็อก
เออนี่เราผ่าน
น่าจะมีตัวล็อกไหม
อันนี้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยนี่ แน่นอนเลย แน่แน่ แน่
ไม่ก่อน
คือว่าแล้วเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแน่แม่นแต่แน่
แม่นละจ่วยเลี้ยวจ่วย จ่วยเลี้ยว
เออนี่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานี่เลี้ยวขวา แม่นแต่ เนี่ย บอกมีแผ่นมีเพิ่นเนี่ยสักอย่างเต็มเอาเลย
ระยะระยะนี้น่าจะสั้นละประมาณสักเมตรยี่สิบนะท่านผู้ชม ระยะนี้เลี้ยวง่ายนะครับระยะสั้นเลี้ยวง่าย
ใหญ่แต่ก็เรียกยากเนาะ
โอ้ของผมยัง
นี่ เอ๊ะไอ้ไอ้ตัวนี้ตัวอย่างไร ตัวลูกเตะไหมก่อน เตะครับ อ๋อลูกเตะแต่ลูกเตะมือ อันนั้นเกียร์ครับเกียร์เออเกียร์อยู่ใต้ นี่นี่คันเร่งฮะ คันเร่ง ไอ้นี่ไอ้นี่ตัวอย่างนั้นเลย ตัวลูกกิ้ง ลูกกิ้ง อ๋อไอเดียไอเดียลูกกิ้งไอเดียครับ <laughs> นี่ฮะ ท่านผู้ชมเห็นว่าแบบนี้เห็นว่าวิ่งไม่ได้นะไม่ใช่นะฮะนี่จะวิ่งจะวิ่งให้ดูนะครับท่านผู้ชม แต่ถ้าจะตอนแรกผมว่าจะให้ตัดหญ้าให้ให้ดูนะฮะแต่ว่าบริเวณนี้น้องเขาตัดหญ้าไปหมดแล้วก็เลยไม่มีหญ้าให้ตัดนะฮะ นี่ อ๋อนี่เกียร์ฮะ วงแคบนะ เรียกวงแคบได้ได้ได้เยอะได้ดีทีเดียวฮะท่านผู้ชม นี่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 ดันให้ดูฮะดันให้ดูดันก็ได้นะนี่ นี่เป็นหญ้านะนี่แค่ทดสอบเฉยๆถ้าเป็นดินแล้วก็จะดันได้นี่ ดันต้นไม้ดันกิ่งมงกิ่งไม้ได้หมดนะท่านผู้ชม อ่านี่เห็นปั๊บนี่ โอ้โหสุดยอดสุดยอด นี่ดูการดูการเลี้ยววงแคบยังเลี้ยวได้นะ นี่ ล้อหน้ากับพวงมาลัยนี่เท่ากันเลยนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คือรถไถ ไทยประดิษฐ์นะฮะซึ่งเป็นฝีมือของช่างเปรมนะฮะช่างเปรมหรือว่า ช่างชื่อเรียกว่าชื่อช่างเปรมนะฮะอยู่ที่บ้านแม่ตั้มบ้านตั้มพะแลเนาะบ้านตั้มพะแลนะเป็นแนวคิดที่เป็นแนวคิดที่ ไอเดียไอเดียมันเจิดมากๆเลยฮะ สาเหตุที่ ทำ ทำรถไถดัดแปลงมาเป็นนั่งขับแบบนี้สาเหตุมาจากอะไรฮะเนื่องจาก ไม่อยากเดินตามแล้ว
เหนื่อยครับเหนื่อย
เหนื่อยเนาะ พอดีช่างเปรมเนี่ยเขาไม่ค่อยอ่าไม่อยากออกสื่อนะต้องรอฟังเสียงเอาก็แล้วกันนะ <laughs> ไม่อยากออกสื่อก็คือแนวคิดผมเห็นถ่ายรถมาหลายคันแล้วนะทั่วหลาย อ่าหลายสารทิศละแต่ว่าก็เห็นคันนี้เป็นแปลกๆเป็นไอเดียที่นำวัสดุอุปกรณ์ที่อยู่ในในบ้านของตัวเองนะฮะเอามาดัดแปลงเป็นรถไถนั่งขับนะฮะเหตุผลหลักๆก็คือขี้เกียจเดินตามเพราะว่ามันเหนื่อยเนาะ
เหนื่อย
อืมนี่ปกติแล้วนี่ไถนาก่อนก่อนก่อนที่จะเอามาทำเนี่ยรถคันนี้เป็นรถของตัวเองใช่ไหม
รถตัวเองครับ
อ่าไถนาเป็นรุ่นพ่อของของรุ่นพ่อเราหรือเปล่า
ของซื้อมาเองครับ
อ๋อซื้อมาเองนะแล้วก็เอามาดัดแปลงเป็นรถไถนั่งขับ นอกจากนอกจากไถนาเคยเอาไปไถไหมฮะ
ไถครับไถครับ
แบบเป็นแบบแมนนวลใช่ไหม
ครับมันนวดด้วย
อืมไอ้ตัวนี้มันล็อกล็อกอยู่ใช่ไหม อ๋อ มองหาตัวล็อกอยู่ ตัวมองหาตัวล็อกอยู่ <laughs> ตัวปลดล็อกไม่เห็นมันอยู่ตรงนั้นเอง เออใช้เนี่ยใช้แค่น็อตตัวเดียวฮะใช้แค่น็อตตัวเดียวล็อกล็อกยังไงฮะลองลองลองทดสอบดู อ๋อเดี๋ยวมีตัดหญ้าได้ด้วยนะครับท่านผู้ชมนี่นี่ตัดหญ้าได้ด้วย อ่าเอาเดี๋ยวอ่าทำนี่ก็ได้ไม่เดี๋ยวไม่เห็นหน้าถ้าไม่อยากออกออกสื่อละเห็นแค่ตัวครับอ่า เดี๋ยวให้พี่งาเป็นพรีเซนเตอร์ก็ได้พี่งา อ่าอันนี้อันนี้นี่ฮะตัดหญ้าได้ด้วยครับท่านผู้ชมเห็นไหมเนี่ย เนี่ยไอเดียมันเกิดแล้วนี่ เวลาเวลาตัดหญ้าก็ใช้สายพานเนาะใช้สายพานคล้องกับตัวนี้ต่อ อืมสายพานเส้นเดียวนะครับเนาะ
ครับเส้นเดียว
อืม นี่ไปทดสอบตัดมาแล้ว
ตัดมาแล้วครับ
ตัดได้ดีเลยทีเดียว
สบายไม่ต้องเดินตาม
อืม อ๋อไม่ต้องเดินตามไม่ต้องใช้อ่าเครื่องกวาดให้ให้ให้ปวด ให้ปวดไหล่เนาะ โอ้นี่ฮะตอนแรกผมก็หาเอ๊ะตรงตัวล็อกมันจะต้องมีตัวล็อก <laughs> อะไรที่ไหนได้ซ่อนอยู่ตรงนี้เองครับเพียงแค่ใช้เหล็กแค่ตัวเดียวเองฮะท่านผู้ชม อันนี้ลงทุนหมดไปเท่าไหร่ครับช่าง
ประมาณ
ถ้าไม่รวมถ้าไม่รวมโครงกับเครื่องเนี่ย
อ่า ถ้าต่อเติมก็ประมาณแปดพัน
ประมาณหมดประมาณหมดไปประมาณแปดพันเนาะ ก็ส่วนมากก็จะอยู่กับ ของสิ่งนะฮะพวกเหล็กพวกล้อล้อเป็นล้อเก่าหรือเปล่า
อ่าอะไร ล้อซื้อมาครับ
อ๋อล้อล้อก็ซื้อมาเนาะ เนี่ย ผมชอบไอเดียตัวนี้มากเลยนะ ไอตัวผ่านหน้านะผ่านหน้านะเป็นแบบแมนนวลนะข้างหลังเป็นเป็นแมนนวลแล้วนะข้างหน้าก็แมนนวลเหมือนกันนะโดยใช้ตัวนี้ท่านผู้ชมเนี่ย นี่ อันนี้อันนี้ เอาเอามีล็อกได้ด้วย นะตะกี้พี่งาล็อกไป <laughs> เออนี่เจ้าของเจ้าของมา
ล้อ ล้อลอย
อ๋อเอา อ่าเนี่ยล้อลอยเลยนะท่านผู้ชมแต่ถ้าจะให้ดีแบบสูงๆเนี่ยเราสามารถที่จะไปเชื่อมตรงนั้นให้สูงก็ได้เนาะ
ครับ
ได้มีผลไหมถ้าว่าเราเชื่อมยาวให้ยาว
ได้ครับเสริม
มันจะมีผลต่อการที่เราดึงดึงตรงนี้ไหม อ๋อนะฮะไอเดียครับท่านผู้ชม ผมบอกแล้วว่าคนไทยอะไอเดียสุดยอดฮะสามารถที่จะดัดแปลงนำสิ่งเก่าๆที่คิดว่าใช้งานไม่ได้แล้วหรือว่าใช้งานแล้วแต่ว่ามัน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 ทำให้ร่างกายของเราที่จะไปต่อไม่ไหวอย่างเช่นรถไถเดินตามเนี่ย ถ้าจะให้ไปเดินตามเหมือนยุคเก่าๆนะผมว่า น้อยคนนะครับที่จะไปเดินตามแบบนั้นเพราะฉะนั้นก็ต้องมาดัดแปลงด้วยทุนด้วยงบประมาณที่มีจำกัดนะครับก็ สามารถที่ จะ ไม่ต้องเดินตามได้แค่นี้ก็ดีใจแล้วนะครับท่านผู้ชมนี่ ผมคิดว่าคลิปนี้น่าจะเป็น ไอเดียน่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับ เอฟ ซี หลายๆท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะว่า ทำแบบนี้ก็สามารถที่จะไถนาได้ ดันดินได้นะฮะนะครับแล้วอีกอย่างนึงคือตัดหญ้าได้ด้วยนะท่านผู้ชมแล้วยังจะมีอะไรที่ ต่อเติมต่อยอดจากนี้อีกไหมฮะคิดว่าที่จะ นำไป อย่างน้อยฉีดยาเนาะ
ฉีดยาเอาติดปั๊มข้างหน้าได้ครับ
อ่าปีปีปั๊มข้างหน้าฉีดยาฉีดยาได้นะนี่
น้ำสูบน้ำได้
เนี่ยอเนกประสงค์จริงๆนะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าเป็นรถไถเดินตามเหมือนเมื่อก่อนนะทำแบบนี้ไม่ได้นะ ทำแบบนี้ไม่ได้แล้วก็ต้องเดินตามนี่โอ้โห สุดยอดไอเดียมันเจิดมากๆเลยครับท่านผู้ชมครับขอบคุณนะฮะทุกท่านถ้าท่านผู้ชมทุกท่านที่ชมคลิปนี้แล้วนะฮะเห็นว่าถูกอกถูกใจนะฮะเป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วยนะครับท่านผู้ชม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้พรรธน์พลคนรากหญ้า สวัสดีครับ